โอเคครับ สวัสดีกลับมากับ KongDoIT นะครับใน กล้องดูอิดนะครับ
สวัสดีครับ จะบอกว่าเพิ่งซื้อเกมมาเลยอ่ะ ครับก็ นี่ก็เป็นเกมย่างเนื้อในตำนานนะที่เล่นมาตั้งแต่สมัยนู่นเลยอ่ะสมัยยังเป็นเด็กอยู่อ่ะซึ่งตอนนี้ก็ ไม่เด็กแล้วนะ เกมนี้ก็ นำมาวางขายใน Steam แล้วในราคา 45 บาทก็เป็นเกมย่างเนื้อในตำนานนะ ใครอยากย้อนวัยก็เล่นได้ คลิก to start ฮะเริ่มแล้วเหรอวะ มาย่างก่อน อ๋อคลิกซ้ายคือเปลี่ยนด้าน เฮ้ยลืมไป ลงไปย่างลงไปเยอะๆเลยมา เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่ไอ้สัตว์ไม่ละไอ้เหี้ย ยังไง เอ้ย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 ตะเกียบเอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยไม่ ไอ้สัตว์ไม่แล้วไอ้เหี้ย โอเค บอกตรงนะ ไม่หิวนะ ไม่แทนแล้ว มา โอ้โหไฟรุนแรงใช้ได้เลยเนี่ย กิน 40 คะแนนด้วย ย่างเยอะไปก็ไม่ได้ด้วยนะเดี๋ยวมันไหม้เร็ว เฮ้ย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 จะไหม้แล้ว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 60 คะแนน60 คะแนน80 คะแนนโอ้โห โอเคครับ คือเอาตรงนะไม่ได้โฟกัสไอ้นี่เลยอะไอ้เสียงกินเลยอะไปโฟกัสไอ้เนื้อแทนอะโอเคเออจะไหม้ไอ้เหี้ยไหม้ละไหม้ละไม่ เอออันนี้จะไหม้ละจะไหม้ละโอเคเอาไป40 คะแนน โอเคเวลาจะหมดละ เฮ้ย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 จะไหม้ละอันนี้จะไหม้ละเอาเข้ากัน ไอ้เหี้ยไหม้เรียบร้อยแล้ว ไหม้แล้วก็ต้องกินด้วยนะ <laughs> ประเด็นน่ะ มา พลิกพลิก พลิก โอเค โอเคกิน กินแมงด้านเดียวสุกด้านเดียวแล้วก็กินแล้วแหละ โอเค โอเคเราจะหมดแล้วเอา งั้นกินทั้งดิบๆเลยแล้วกัน ครับโอเค time up รอบแรกได้ไป700คะแนน โอเค ผมจะลองเอาสัก 1,000 แต้มดู เอ้ย บอกตรงนะเตา เนี่ยไฟแรงมากเลย <laughs> แป๊บเดียวแป๊บเดียวเนื้อมันไหม้แล้ว มาเริ่มใหม่ 3 2 1 ไป มา เอาแบ่งเยอะเอาแบ่งเยอะ โอเคเริ่มจับทางกันแล้วโอเค สุกแล้ว สุกแล้ว อันนี้ เสียงมันก็น่ากินใช้ได้อยู่นะ โอเค เริ่มกลับด้าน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  โอเคอันนี้สุกด้านเดียวก็เอาอะไอ้ตรงเนี้ยจริง โอ้โหอันนี้จะเกรียมละ โอเค เอาไปทีละ5ชิ้นนี่แหละผมพอจับจังหวะได้ละ โอเค โอเคมันจะไหม้ละ นั่นไงไหม้จริงด้วย ไหม้จริงด้วย ก็คือเวลาแบบว่าหยิบมากินคือก็จิ้มน้ำจิ้มแล้วก็กินเลยเหมือนกินหมูกระทะเลย อันนี้จะไหม้ละ จะไหม้ละ จะไหม้ละ โอ้โหอันนี้ไหม้ไปแล้วอันนี้ไหม้ไปแล้ว ลบ10 คะแนนแล้วนะเพราะว่ามะเร็งกินนั่นแหละ อันนี้เกือบจะไหม้แล้วนะได้0 คะแนนเฮ้ยอันนี้ กิน บอกเลยเล่นเกมนี้จบอ๋อต้องหาไปหากินละ60เฮ้ยใกล้ละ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 อุ๊ยอันนี้ไหม้ไปละไอ้เหี้ยไหม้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 ไอ้อะโอ้โห อ่ะไหม้เรียบร้อยกู อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว1,100 แต้มโอเค ได้ achievement ด้วยปลดล็อกรางวัลความสำเร็จแล้ว 1,000 แต้ม เอาละครับต่อไปเราจะลองฟัง แบบ เสียงเคี้ยวมันแบบไอ้นี่เลยคล้ายๆ ASMR เลยมาลองทีละชิ้นดู กินผักได้ไหมผักกินไม่ได้เป็นแค่ตกแต่งปากเฉย มาลองจิ้มเลยนะ มี เคี้ยวเคี้ยวคืน ทำเสียงได้เหมือนอยู่นะ สุกด้านเดียว มาพลิกไปพลิกมา โอเคได้ละ ชิ้นนี้ปิ้งสวยได้ไป70คะแนน พลิกไปพลิกมา กูเหมือนไม่กินหมูกระทะจริงแหละ โอเค เคี้ยวเคี้ยวกลืน ครับก็ <coughs> เกมก็ไม่ได้มีอะไรมากมันก็ประมาณนี้แหละ ถ้าใครอยากย้อนวัยก็ไปซื้อได้นะครับ 45 บาท ชื่อก็ YakinikuSimulation ชื่อตามนี้เลย ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะ ครับก็ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ เดี๋ยวขอไปหาอะไรกินก่อน รู้สึกหิวเนี่ย ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ